ปกติเวลาที่เราชำใบลิ้นมังกรนะคะเพื่อนๆ หน่อของเขาก็มักจะออกมาบริเวณปลายใบที่มีรากนะคะ รอบๆปลายใบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่ชำใบก็น่าจะพอทราบดีนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะ หน่อนี้เขาก็มีความผิดปกตินะคะ เราก็ไม่เคยเห็นนะคะ เลยเอามาให้เพื่อนๆดู เขาแทงออกมาบริเวณข้างกาบใบแบบนี้เลยนะคะเพื่อน บริเวณข้างใบนะคะ ไม่ใช่ข้างกาบใบนะคะ ต้นนี้เป็นลิ้นมังกรดราก้อนวิงนะคะ ซึ่งต้นแม่ของเขาก็เป็นต้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ใบล่างๆเขาหลุดนะคะ เราก็เลยลองนำมาชำดูนะคะ ก็เห็นเขามีหน่อออกมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าหน่อก็ไม่ อุ้ย หลุดเลยนะคะเพื่อน อันนี้คือไหนๆก็หลุดแล้วนะคะ ก็ดึงขึ้นมาดูเลยนะคะ ก็เป็นลักษณะของหน่อที่ออกมาบริเวณข้างใบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ใบแยกออกแบบนี้เลย แล้วก็มีรากออกมาตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็ไม่น่าจะมีหน่อออกมานะคะเพื่อน จริงๆแล้วเขาก็ควรออกบริเวณนี้ ซึ่งเป็นบริเวณด้านล่างสุดนั่นเองนะคะ แต่เขาก็แปลกดีนะคะ หน่อนี้ไม่รู้จะรอดไหมนะคะ นำมาให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ เผื่อใครเคยเจอแบบนี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ